ไปดูกันที่พรีเมียร์ลีกก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ก็มี 2-3 คู่ที่น่าสนใจ
แต่พรีเมียร์ลีกคู่ที่น่าสนใจเลยนะ มันเป็นคู่วันเสาร์ก่อน เพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่จะลงแข่งก่อน
อ่า
แล้วตารางคะแนนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ 2 คะแนน
ครับ
แข่งก่อนในที่นี้มีโอกาสที่จะถ้าชนะได้ในการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเอเวอร์ตันนะคะ ตอน 1 ทุ่มครึ่ง เล่นที่เอติฮัดเนี่ยนะ ก็จะก้าวขึ้นไปเป็นจ่าฝูงก่อน โยนความกดดันให้กับหงแดงลิเวอร์พูลซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยจะลงแข่งตอน 4 ทุ่มวันเดียวกันนะคะลิเวอร์พูลจะเล่นในบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบิร์นลีย์แล้วนะตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้นี่เขาเหมือนเขาเครื่องฟิตสตาร์ทติดแล้วอะ
ครับ
เพราะว่า 9 นัดทุกรายการนะคะ ฟอร์มกำลังดีเลย
อืม
แล้วเกมล่าสุดก็ชนะเบรนท์ฟอร์ดมา 3-1 ในศึกมันเดย์ไนท์นะคะ ผู้เล่นบาดเจ็บไม่มีปัญหาอะไรเลย กลับมาพร้อมลงสนามทั้งหมดคนนี้พี่ชี่มองไกลๆเขาจะยังเหมือนแจ็คกริลิชนะ แต่พอใกล้ๆ อ้าวนี่มันเดบรอยนี่นา
คือตั้งแต่หายเจ็บกลับมาเนี่ยเราบอกว่าเดอบรอยทำให้เกมรุกของซิตี้เนี่ยดูดีมีมิติและมีคุณภาพเยอะแล้วคนนี้หายเจ็บกลับมาแม้ว่า
แน่นอน
เกมล่าสุดจะยิงไม่ได้ก็จริงแต่ว่ามันทำให้เกมรุกอันตรายขึ้นนะ
แต่เขามีคนละ1
เออ
assist นะคะในเกมล่าสุดทั้งเดอบรอยทั้งฮาแลนด์
ใช่
ผมบอกได้เลยว่าซิตี้เนี่ยที่จะกลับมาได้เนี่ยเพราะเดอบรอยน์ล้วนๆ
อืม
เพราะถ้าเกิดคุณดูดิตอนที่ไม่มีเดอบรอยน์เนี่ยกว่าจะยิงคู่แข่งได้เนี่ยมันยากมันเย็น
เหนื่อยเนาะ
ใช่
แต่พอมีเดอบรอยน์มานี่มันเหมือนกับเขาเหมือนมันเหมือนเป็นเข็มทิศอะ
ไอแมตช์ที่ชนะนิวคาสเซิลนะชัดเจนมากลงมาแป๊บเดียวนะมันพลิกเกมนะทำให้ซิตี้นะกลับมาเลย
โอ้โหมันจ่ายยังไงวะแต่ละลูกนี่นะถ้าเกิดเรามองจริงๆว่าโอ้โหคนธรรมดามันคือถ้าเรามองจาก จอทีวีนะพี่เช่คุณต่อ
ครับ
คือบางทีเราเห็นว่าเอ้ยนักบอลคนนี้มันวิ่งมามันจะทะลุมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้า
ฮะ
ในสนามจริง
เราอยู่ในสนามนะ มันอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับระนาบเดียวกันเนี่ยคุณมองไม่เห็นนะถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นพวกที่มีแบบ เขาเรียกว่าตาเพชรหรือว่า
เอาบางคนบอกว่าผมเข้าไปดูเกมในสนามอย่าลืมว่าตอนคุณเข้าไปดูเกมในสนามคุณอยู่บนสแตน
ถูก
คุณ
อืม
แล้วคุณจะเห็นไง
มองจากข้างนอก
ถูกป่ะคุณจะเห็นทั่วแต่ถ้าเกิดเวลาคุณลงมาปุ๊บเนี่ยคุณจะไม่เห็นอะไรนะเพราะว่ามันก็จะเป็นพวกคนที่มันยืนอยู่ตรงข้างหน้าคุณเกะกะคุณอยู่ซ้ายขวาถูกป่ะ
ฮะ ฮะ
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าพวกนี้ต้องมีพวกเซนส์พิเศษ
อืม
แล้วก็อย่าลืมฟิลโฟเดนนะเกมล่าสุดนี้เพิ่งจะซัดแฮตทริกหรือแม้กระทั่งฮูเลียนอาวาเรสก็ดีเพราะอาวาเรสนี่ก็ช่วงที่ฮาแลนด์เจ็บอะ
โอ้โหแฮตทริกเลยอ่ะ
ครับ
อาวาเรสเขาก็ช่วยยิงประตูให้เยอะ
และตอนนี้เป็นตัวหลักของทีมแล้วนะ ทีแรกนึกว่าฮาแลนด์หายเจ็บกลับมาเนี่ยอัลวาเรสจะต้องหลุดไปนั่งเป็นตัวสำรองที่ไหนได้ ยังลงเป็นตัวหลักนะฮะแล้วก็ถอยไปเป็นมาเป็นมิดฟิลด์แล้วก็ทำผลงานได้ดีด้วย
ถูกต้อง ถูก
อืม
อืม
ต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าสนใจว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เล่นในบ้าน คือดูมีความเป็นไปได้สูงแหละว่าจะเก็บ 3 คะแนนนะคะ แต่ว่าท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันกันบ้างดีกว่านะคะ ก็ผลงานของเอเวอร์ตันเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่าง 2 นัดล่าสุดเนี่ยนะคะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็เสมอทั้ง 2 เกม เสมอกับฟูแล่ม 0-0 แล้วก็เสมอกับสเปอร์ 2-2 นะคะ นัดสุดท้ายที่ชนะน่ะโอ้โหเป็นศึก FA คัพอะตั้งแต่วันที่ 17 มกราคมเกมนั้นชนะคริสตัลพาเลซไป 1-0 นะคะ นักเตะปัญหาการบาดเจ็บก็มีเยอะนะอานาดานยูมาก็เจ็บ อังเดรโกเมสก็เจ็บนะคะ ส่วนที่รอเช็คฟิตก็มีดูกูเร่กับอามาดูโอนาน่ารวมถึงเบนกอดฟรีนะคะ
อืม
ขณะที่แจ็คแฮร์ริสันเนี่ยอาจจะต้องขุบไปเล่นถ้าเกิดว่าดูกูเร่ที่ต้นขาดูจะไม่ฟิตเต็มร้อยเนี่ยไม่พร้อมที่จะลงสนามจริงๆ ก็อาจจะไม่ได้เล่นในตำแหน่งที่ถนัดนะคะ แต่ว่ากองหน้า ตัวจบสกอร์ที่แฟนๆเอเวอร์ตันบอกว่าขอเถอะขอไม่เจ็บได้ไหม นั่นก็คือโดมินิกคาเวิร์ตเลวินยังพร้อมลงสนามอยู่นะคะในเกมนัดนี้นะ
อืม
การเจอกัน ช่วงหลังๆก็ต้องบอกว่าซิตี้ชนะขาด อย่างเกมล่าสุดที่เจอกันที่กูดิสันพาร์คนะคะที่บ้านของเอเวอร์ตันเนี่ยซิตี้ชนะ 3-1 หรือในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็ชนะ 3-1 นะ แต่ที่น่าสนใจคือในฤดูกาลที่แล้วที่เจอกันที่เอติฮัดสเตเดียมเอเวอร์ตันยันเสมอ 1-1 ได้นะคะ
อืม
อืม
ก็
โอ้ยแมนซิตี้ชนะเอเวอร์ตัน12จาก14นัดล่าสุดในทุกรายการ
ค่ะ
โอ้โหบอลมันแพ้ทางกันแบบสุดกู่
ดูแล้วโอ้โห
พี่ชี่ว่านะ ต้องหักคะแนนเอเวอร์ตันก่อนลงแข่ง สักชั่วโมงหนึ่งจะได้มีแรงกระตุ้น
อืมแต่เอาจริงๆอ่ะฟุตบอลอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะ90 นาที
เออ ไม่ ฮะ ใช่ ซิตี้ก็ประมาทไม่ได้แหละแมตช์นี้นะฮะ
เออ
แต่ดูแล้วก็มีความมั่นใจแล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูกันขณะที่หลังจากคู่ที่ซิตี้กับเอเวอร์ตันแข่งจบเนี่ย 4 ทุ่มมันจะความกดดันจะอยู่ที่ลิเวอร์พูลหรือเปล่า
ใช่นะฮะ
หรือลิเวอร์พูลจะลงเล่นชิลๆนะคะ ว่าอาจจะต้องดูผลของคู่ซิตี้อีกทีหนึ่งซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยนะคะก็จะเล่นในบ้านนะคะต้อนรับการมาเยือนของเบอร์ลี่นะคะ ซึ่งเจอร์เก้นคล็อปเองเนี่ยก็ หวังจะเรียกความมั่นใจของทีมกลับมาให้ได้ด้วยนะคะ หลังจากเกมล่าสุดบุกไปเยือนอาร์เซนอลเหลือผู้เล่น 10 คนด้วย สุดท้ายแพ้ไป1-3 นะคะ
อืม
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็เสมอน้อยไม่แพ้เลยด้วยเพิ่งจะมาแพ้เกมล่าสุดนี่แหละ ก่อนหน้านี้ 11 นัดทุกรายการชนะ 8 เสมอไป 3 นะคะ ก็ปัญหาเรื่องการจัดทัพก็นี่แหละ คนที่โดนใบแดงเกมนัดที่แล้วนะคะ อย่างโกนาเต้ก็จะติดโทษแบนนะคะ ทำให้เซนเตอร์ตรงกลางเนี่ยอาจจะต้องเอาคอนซ่าจาริลคอนซ่ามายืนคู่กับเวอร์จิลฟันไดนะคะ แบ็คขวาตอนนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนไหม หรือว่าจะเป็นคอนอร์แบรดลีย์ที่ฟอร์มดีซะเหลือเกินเอาใครดีคะพี่โย
เออใครก็ได้ครับที่จะทำให้ทีมชนะ
เอ้ย
คือ ถ้าเทรนต์เล่นเนี่ยเหมือนแมตช์ที่แพ้อาร์เซนอลนะผมมองว่าเจอร์เก้นคล็อปน่าจะกลับไปใช้งานคอนเนอร์แบรดลีย์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคอนเนอร์แบรดลีย์จะพร้อมหรือเปล่าเพราะว่าคุณพ่อของเขาเพิ่งเสียไปนะครับแต่
ค่ะ
อืม
น่าจะทำใจได้แล้วล่ะนะเพราะว่าเหตุการณ์มันก็ผ่านมา1 สัปดาห์แล้ว
แล้วคอนเนอร์แบรดลีย์นี่ได้รับชื่อ รับเสนอชื่อเข้าชิงผู้เล่นยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกเดือนมกราคมด้วย
เป็นเด็กที่กล้าเล่นนะ
อืม ครับ
ผมเชื่อว่าการเอาเทรนต์มาเนี่ยผมว่าเอาเทรนต์เล่นเล่นในตำแหน่งกองกลางดีกว่า
อืม
เพราะว่าเทรนต์นี่ถือว่าเป็นนักเตะที่ให้บอลแม่นแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรมีทักษะในการเห็นตัวผู้เล่นนะครับ
ใช่
ค่ะ
คือพูดง่ายๆว่าเขาเรียกว่ามีทักษะในการมองเกมที่เฉียบขาดนะครับการจ่ายบอลก็เฉียบขาดเอามาเล่นแบ็คขวาผมว่ามันเป็นการเสียของไปหน่อย
อืม
เพราะฉะนั้นก็ให้แบดลี่เล่นน่ะดีแล้ว
แล้วก็ขยับเทรนต์มาตรงกลาง
ถูกต้อง
แต่ว่าเอนโดกลับมาแล้วนะคะ
ก็ไม่เป็นไรนี่
คือพอเอนโดกลับมาแล้วหลายคนบอกคราวนี้แหละเอนโดกับแม็กอลิสเตอร์จะได้เล่นด้วยกันสักทีหลังจาก เอามือแตะผัดกันตลอดเลย
ครับ
ก็ถ้าเอนโดกลับมาจากการรับใช้ทีมชาติญี่ปุ่นอาจจะลงมายืนละแบบยืนกลางรับไหมแล้วก็ขยับแม็กอลิสเตอร์ขึ้นไปยืนสูงสักหน่อยนะคะแล้วก็ยังมีทั้งเกอร์ติสโจนด้วยอะไรด้วยรวมถึงดาวินนูนเยส จอมยิงชนเสาและชนคานก็น่าจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงนะคะแล้วก็มีโชต้าลุยดิอาสหรือแม้กระทั่ง โชต้าก็น่าจะได้ลงช่วงนี้เขาฟอร์มดีเนาะ
ใช่ใช่ใช่ฟอร์มกำลังดีเลย
เพราะว่าโมซาร่ายังเจ็บอยู่สบอสไลก็ยังเจ็บนะคะซิมิกาสเวนโดกแล้วก็ชูแอมติกไบเซติชนี่เจ็บทั้งหมดแต่ที่เจ็บล่าสุดแล้วแฟนหงแดงลิเวอร์พูลเศร้ามากเลยคือเตียโกอาคันทาร่า
ไม่ใช่เศร้าอย่างเดียวนะครับแล้วตอนนี้เริ่มสาบส่งแล้ว
คือเจ็บใจอ่ะคือซื้อมาส่วนใหญ่อยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะไม่ค่อยได้อยู่กับทีม
เจ็บแบบจนแบบเรียกว่าถ้าเรียกว่าเล่นนัดหนึ่งเจ็บไป7นัด10นัดนะครับกลับมาเล่นนัดหนึ่งนี่ก็เจ็บอีกแล้ว
อืม
พี่ชี่แอบไปอ่านบทความมาเขาบอกว่าเหตุผลที่ทำให้อัลคันทาร่าเจ็บกล้ามเนื้อเนี่ยมันเป็นเพราะสไตล์การใช้กล้ามเนื้อของเขาเองที่มันอาจจะทำให้
สัญญาจะหมดแล้ว อืม
มันเจ็บเองอะ ไหม
คือเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยฟุตบอลเชิงสูงอย่างเนี้ยมันอาจจะไม่เหมาะกับ
ค่ะ
สไตล์การเล่นของเจอร์เก้นคล็อปก็ได้ ถูกไหมเพราะเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยมิดฟิลด์ของเขาเนี่ยคือต้องขยันไล่บอล
อืม
นะครับแต่กลายเป็นว่าพอดึงเตียโกอัลตาร่าเข้ามาเนี่ยนะฮะมันคือเจอร์เก้นคล็อปก็พยายามที่จะเปลี่ยนวิธีการเล่นนั่นแหละนะฮะในช่วงนั้นแต่ปรากฏว่าพอดึงเข้ามาแล้วเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ นะฮะ
แล้วถ้าเปลี่ยนโค้ชแล้วทำไงอ่ะก็จริงๆอันเตียโก้นี่ก็อาจจะมีโอกาสลุ้นแต่ว่าบังเอิญว่าสัญญาจะหมดแล้ว
อืม
ไม่ทันน่าจะไปพร้อมครอปเนี่ยแหละ
เรายิ่งพอเป็นแบบนี้เจ็บต่อเนื่องด้วยสโมสรไม่น่าเอาไว้นะเพราะว่าถ้าไปดูเปอร์เซ็นต์การลงสนามกับการอยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลเยอะกว่า
ถูกต้อง ใช่เอามาเล่นไทยลีกไหม
ใช่
อุ๊ย
น่าจะเล่นได้นะ เตียโก้เนี่ย
แต่ว่า โดนปะทะแรงๆก็ไม่น่าอยู่นะ
เออ
โดนเข้าแต่ละที่เนี่ย
แม่นี่ถ้าเล่นไทยลีกได้ก็ดีนะ
เล่นไทยลีกยัง
เอามาอยู่
ถ้าเขามาได้มันก็ดีถูกไหมล่ะ
แต่ว่าไม่มีเงินจ้างนั่นน่ะเพราะว่าเงินที่จะจ้างเขาเนี่ยน่าจะทั้งสโมสรนะ
อืม
ตอนนี้นะถ้าเขาจะย้ายมาเล่นในเอเชียเขาอาจจะไปซาอุก่อน
ครับ ใช่
เออเป็นไปได้
มีโอกาสไปซาอุสูง
เป็นไปได้เป็นไปได้
ค่ะ
นะฮะ
มาดู ทีมเยือนกันบ้างนะคะอย่างเบอร์ลี่นะคะก็วังซองกอมบานีคุมทีมนะคะก็ผลงานเสมอ2แพ้4จาก6เกมหลังสุดทุกรายการนะคะเกมล่าสุดเนี่ยกลับมาตามตีเสมอฟูแล่มแบบโอ้โห เพราะว่า ตอนแรกเนี่ยโดนนำ2ลูกแต่ว่าได้เดวิดโฟฟาน่าหัวหอกดาวรุ่งไอวอรี่โคสต์นะคะที่ยืมมาจากเชลซีก็ยิง2ประตูมีประตูเกิดขึ้นในช่วงนาทีบาป 90+1 ด้วย ก็น่าจะได้ลงเป็นตัวจริงแม้ความมั่นใจกำลังดีอยู่นะคะ แต่ว่าคนที่เจ็บเนี่ยก็จะมีนาธานเวดมอนนะคะลูก้าโคเลโซนะคะแล้วก็2แนวรับ ที่อันเนี้ยที่เจ็บส่วนชาลีเทเลอร์จอห์นดานเบเยอร์รวมถึงอันเนสลาครัวเนี่ยต้องรอเช็คความฟิตนาทีสุดท้าย4เกมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เจอกันก่อนหน้านี้ระหว่างเบิร์นลี่กับลิเวอร์พูลเนี่ยนะคะ ลิเวอร์พูลชนะทั้งหมดไม่เสียประตูเลยยิงได้8ลูก
อืม
ถ้าตามเฉลี่ยแสดงว่าลิเวอร์พูลต้องชนะคืนนี้ 2-0 นะ
ครับ
คืนพรุ่งนี้สิ ก็เดี๋ยวรอดูกันนะคะลูกสุดท้ายเนี่ยที่เบิร์นลี่ยิงลิเวอร์พูลได้นี่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2021 ตอนเดือนมกราคมนะคะแอชลีย์บาร์นยิงจุดโทษนาทีที่ 83 ให้เบิร์นลี่ชนะ 1-0 นะคะ
อืม
ซึ่งณตอนนั้นนะถ้าย้อนกลับไปอ่ะปี 2022 2021 ตอนที่เบิร์นลี่ชนะโอ้โหลิเวอร์พูลเปลี่ยนเซนเตอร์เป็นว่าเล่นเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเปลี่ยนทุกเกม
ใช่ คือเป็นช่วงที่ลิเวอร์พูลเจ็บกันเยอะนะครับถึงขั้นที่ว่าต้องถอยจอร์แดนเฮนเดอร์สันลงมาเล่น
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็ เสียประตูเยอะด้วยในช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่ลิเวอร์พูลนั้น
ครับ
เจอวิกฤตอย่างแท้จริงนะครับ
แต่ว่ามีอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจสั้นๆแล้วกันนะคะวันอาทิตย์นะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนแอสตันวิลล่า
ครับ
แข่งตอน 5 ทุ่มครึ่ง
ใช่
วันอาทิตย์นะคะซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันที่อยู่ในสนามมันจำเกมนัดนั้นได้ดี
ก็พลิกกลับมาชนะ 3-2 ครับ
ที่กลับมาชนะ 3-2 นะคะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่งเกมล่าสุดเนี่ยแอสตันวิลล่าเล่นในบ้านนะคะที่วิลล่าพาร์คนี่แหละในศึก FA คัพแล้วก็พลิกล็อกแพ้ให้กับเชลซีไป 1-3 แบบฟันธงกัน3คนผิดทั้งคู่ผิดทั้งหมด
ใช่เชลซีนะคือบทจะดีก็ดีใจหาย
ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ3นัดหลังสุดในทุกรายการคว้าชัยทั้งหมดนะคะชนะนิวพอร์ตชนะวูฟนะคะแล้วก็ชนะเวสต์แฮมแล้วยิงได้เยอะด้วยนะ
<laughs> ครับ
3นัดหลังสุดที่บอกว่าชนะเนี่ยนะคะยิงไปถึง11ประตู
ผู้เล่นดาวรุ่งอย่างฮอยลุนนะฮะอย่างกานาโชแล้วก็ไมนูน่ะทำผลงานดีหมดเลย
แต่ว่าก็เสียเยอะเสียไป5ลูก
ใช่นะฮะส่วน แมนยูที่เจอข่าวร้ายก็คือลิซันโดรมาร์ติเนสนะฮะทีมกำลังเล่นดีอยู่ดีๆนะฮะเกมรับเนี่ยเริ่มจะแน่นขึ้นแต่ปรากฏว่าลิซันโดรมาร์ติเนสไปเจ็บซะอย่างนั้นนะฮะซึ่งการที่ลิซันโดรมาร์ติเนสเจ็บอีกครั้งเนี่ยแล้วก็ต้องหายไปประมาณ2เดือนเนี่ยมีผลอย่างยิ่งนะต่อการลุ้นตำแหน่ง
ค่ะ
top four ของตาราง และแมตช์นี้มันบังคับให้ต้องบุกไปชนะวิลล่านะครับแล้วว่า
ค่ะ
วิลล่านะอยู่อันดับ4นะครับมี46แต้มนำหน้าแมนยู8แต้มนะครับ
ถ้ายังอยากจะลุ้นติด
ใช่
top four อ่ะก็ต้องตัดแต้มแอสตันวิลล่าแล้วก็ต้องคว้าชัยให้ได้นะคะ
ใช่นะครับถ้าชนะจะลดช่องว่างเหลือ5แต้มแต่ถ้าแพ้ขึ้นมาเนี่ยโดนวิลล่าทิ้งห่างไปเป็น11แต้มเนี่ยนะครับดูแล้วโอกาสลุ้น top four ยากเหลือเกิน มันบังคับอย่างยิ่งนะที่ แมนยูจะต้องบุกไปชนะในแมตช์นี้ให้ได้
ครับ
อืม แล้วมันไม่ง่ายนะบุกไปเยือนวิลล่าพาร์คเนี่ย
ก็ เดี๋ยวมี soccer party ด้วยวัน
นะฮะ
ให้แฟนผีสองคนเขาปรับทุกข์กัน
อาทิตย์
เออ
ผมอยู่เฉย
อ่ะดู โปรแกรมกันสักหน่อยนะคะ วันเสาร์นี่แข่งกันเยอะนะคะ ตั้งแต่ทุ่มครึ่งคู่บิ๊กแมตช์ที่แฟนลิเวอร์พูลน่าจะจับตามองด้วยซิตี้เจอกับเอเวอร์ตันนะคะ2ทุ่มมีบอร์นมัธบุกไปเยือนฟูแล่มนะคะ แล้ว4ทุ่มแข่งขันกัน 4 คู่นะคะลิเวอร์พูลเล่นในแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเบิร์นลี่นะคะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดบุกไปเยือนลูตันสเปอร์ค่ะซอนฮึงมินจะได้ลงสนามหรือเปล่า เล่นในบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันแล้วแข่งพร้อมกันกับนัดชิง FA นัดชิงเอเชียนคัพเลย
ใช่
ส่วนวูฟแฮมตันนะคะก็จะเล่นในบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดคู่ดึกค่ะนิวคาสเซิลจะบุกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์นะคะ
อืม
ส่วนวันอาทิตย์มี 2 คู่นะคะอาร์เซนอลบุกไปเยือนเวสต์แฮมตอน3ทุ่มอันนี้ก็น่าดู หลังจากคู่3ทุ่มจบมาดูคู่5ทุ่มครึ่งต่อนะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปเยือนแอสตันวิลล่ามี Monday Night 1คู่นะคะเชลซีค่ะจะบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซ
ลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะลอนดอนดาร์บี้แมตช์เนี่ยก็มีทั้ง
เชลซีเขาจะอยู่ในฟอร์มดีอีกไหมล่าสุดเขาดีนะ
ลุ่มๆดอนๆนะเอาแน่เอานอนไม่ได้อ่ะ
ๆจริง
พี่ต่อพี่ชิถามงี้ เชลซีกับแมนยูใครลุ่มลุ่มดอนดอนกว่ากัน
ตอนนี้แมนยูมันเริ่มนิ่งแล้วไงแต่ปรากฏว่าลิซานโดรมาร์ติเนสหายไปอีกแล้วเนี่ย
อ๋อ
<laughs> แต่เชลซีเนี่ยผมเชื่อว่านิโคลัสแจ็กสันมาสู่ทีมเนี่ยเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมามันทำให้เกมรุกดูดีขึ้นเยอะ
อืม
นะฮะมีกองหน้าตัวเป้าเข้ามาสู่ทีมแล้วมัน ก็เริ่มที่จะยิงประตูคู่แข่งได้
ค่ะ
นะครับ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา